นะซี-นุนิววันนี้มาร่วมงาน
ครับ
ถามก่อนเลยเดินเข้ามาตีมอย่างนี้เขินไหมเอ่ย
เขินไหมตอนแรกยังไม่ได้เห็นงาน
ตะ อืมใช่ครับ
เพราะว่าเขาให้หลบตัวอยู่หลังงานก่อนครับผม
อืมยังไม่เห็นหน้างานว่าเป็นยังไง
หนูว่าเห็นงานก่อน
ตอนที่แบบน้องหนูเดินออกมาก่อนใช่ไหมครับอืมตอนแรกก็ไม่หรอกครับแต่พอขึ้นมายืนบนเวทีเท่านั้นรู้สึกว่า
ตอนร้องเพลง ใช่ ใช่
<laughs> เริ่มแบบเริ่มเขินนิดหน่อย
ซึ่งสถานที่นี้เป็น เหมือนเป็นของพี่อ๊อฟปองศักดิ์ใช่ไหมฮะเหมือนแอบรู้มา
อืม
ใช่เป็นสถานที่จัดแต่งงานสถานที่สวยมากทาง
อืม
prestige hair แบบจัดดอกไม้แบบสวยมากครับผมตอนนี้รู้สึกว่าโต๊ะสัมภาษณ์
สวยครับมันก็เหมือนกันนะครับ
ก็เหมือนกันนะ
แต่สวยมากเลยครับ
เหมือนแถลงข่าวอะไรสักอย่างครับผม
ใช่ครับคล้ายๆเลยครับ
ทอดกฐินนะครับ
แต่ชุดเราก็เข้ากับธีมงานวันนี้เลยนะ
ครับ ใช่เราแต่งตัวให้ตรงธีมเนาะแต่วันนี้ชุดสวยมากชุดสวยมาก
อืม ใช่ครับตรงธีม นี่มันมีความแบบมีลูกไม้ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อย่าให้เฮียถอดนะเพราะเฮียเอาเสื้อกล้ามออกไปแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> จริงไม่มีแล้ว
อุ๊ย
ต้องถอดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วครับถอนไม่ได้แล้วครับ
ไม่เพราะว่าตอนแรกใส่เสื้อกล้ามเหมือนกันครับผมแต่มีสูทก็เลยเอาเสื้อกล้ามออกไป
อืม
จริงๆแล้วเขาบอกว่าอันนี้ธีมอะไรคะถึงแต่งชุดแบบนี้มา
หนูติมอะไรอ่ะ
ธีม นั่นสิครับ <laughs> ธีมแบบ in the garden ไงครับแบบว่าในสวนครับจิบกาแฟในสวนอืม
เออจิบกาแฟ in the garden
พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยดีกว่าค่ะกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงอะไรบ้างเอ่ย
ก็
อืม
กิจกรรมวันนี้ก็จะมีทำ DIY ด้วยทำขนมให้แฟนๆแฟนคลับซนๆนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็
มีร้องเพลง
อืมแล้วก็เล่นเกมด้วยเมื่อกี้ครับอ๋อ
ใช่เล่นเกม แจกขนมด้วย
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายรูปกับทุกๆคนด้วยครับอืม
จริงๆแล้วกับซี-นุนิวเนาะมาเป็นแบบคู่ที่สามแล้วที่แบบ Prestige เนาะ
Prestige Hair ใช่
เป็นยังไงบ้างสองคนนั้นเขามีบอกอะไรไปบ้างไหมเอ่ย
อืม
ไม่ได้บอกอะไรแต่แบบว่าพูดว่า เอ้ยเดี๋ยวกูไปทำผมก่อน ทำผมเลยนี่อ๋อร้านหน้าบ้าน
<laughs>
<laughs> ไปร้านไหนก็บอกว่าร้าน Prestige Hair ครับผมใช่
อืมครับ
ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานก็ เราได้ทำทรีทเมนต์เนาะในวันนั้นใช่
ใช่ครับวันนั้นได้ทำทรีตเมนต์ได้ทำอย่างอื่นด้วยครับ
ก็มี มีหลายนวัตกรรมเลยครับผม
อืม
ถามว่าความพิเศษของ Prestige Hair เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเราสองคน
อืมก็เรียกได้ว่า
ครั้งหนูก่อน
เรียกได้ว่าเป็นร้านสไตล์เกาหลีเลยครับซึ่งส่วนตัวผมแบบ เวลาผม ดูทรงผมเงี้ยครับชอบดูของทางเกาหลีอยู่แล้วครับรู้สึกว่าพอเราได้มาทำกับร้านที่มีที่เป็นสไตล์เกาหลีเงี้ยรู้สึกว่าเราชอบครับใช่นวัตกรรมในร้านเขาก็ดีมากๆเลย
มันก็จะมีความกลิ่นอายสไตล์ Korea อย่างเงี้ย
อืมใช่
แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งที่เคยได้มีโอกาสเข้าไปทำทรีทเมนต์นะครับผมก็จะเป็นการแบบดูแลสวีทดูแลแล้วก็เจ้าของก็น่ารักมากๆครับผมนุ่มนวล
อืม ใช่ครับพี่เขาน่ารักมากๆเลย
ใช่ ใช่
ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องบริการเลยนะคะสำหรับเราแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เรื่องบริการใช่ไหมโอ้ยประทับใจครับประทับใจมากเรารู้สึกว่า
โอ้โฮ
เราเป็นคนแบบชอบจินตนาการสมมติว่าถ้าเราอยากเปิดร้านอะไรทุกคนต้องการแบบดูแลลูกค้าแบบการ service ลูกค้าที่แบบ มันทำให้เราแบบสบายใจด้วยการดูแลแบบเอาใจใส่ครับผม
อืม ใช่ครับเข้าไปเว็บเข้าไปก็คือทุกคนแบบว่าพี่ๆเขาคือยิ้มแย้มทุกคนเลยแล้วแบบถึงแม้จะใส่แมสอยู่แต่ก็เห็นทางลูกตาเลยครับว่าแบบมันเป็นตาสระอีอะทุกคนเลยครับน่ารักมากๆเลย
ตาสระอีแล้วตาสระอีทำไง
สระอีเหรอ
สระอี
ทำ ทางนี้ครับนี่ไง
<laughs> ก็ทำตามเฮีย
มีหางเลย
ครับ
เราสองคนนะคะแบบว่ามาร้านเนี้ยมีแผนจะทำแบบสีผมหรืออะไรยังไงไหมเอ่ย
โอ้โห หนูอยากทำมากเล้ยเนี่ย
โอ
แปลกๆ
จริงๆผมอยากทำสีมากๆเลยครับแบบจริงๆผมอยากทำสีแบบ smoke smoke หน่อยครับออกเทาๆขาวๆหน่อยหม่นๆแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังทำไม่ได้ครับเพราะว่านิ่งเฮียภาคพิเศษก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วอะครับ
หนูอยากทำอ่ะ ทำเสร็จวันหนึ่งย้อมกลับอีกวันหนึ่งเลยไง
ไม่ได้ผมเสียหมดเลย
ผมเสียใช่ ผมเสียก็บำรุงทรีทเมนต์ที่ prestige hair
ใช่ครับก็กลับมาสวยเหมือนเดิม
ฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆมากับที่ร้านนี้หน่อยค่ะ
อืม
ครับก็ฝากร้าน Prestige Hair ด้วยนะครับก็เป็นร้านตัดผมร้านทำผมสไตล์เกาหลีเลยซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีหลายๆโปรแกรมให้เลือกทำเลยครับตั้งแต่ทั้งสระผมทำทรีตเมนต์ทำสีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับก็อยากแนะนำทุกคนให้มานะครับเพราะว่าดีจริงๆครับ
ใช่ครับผมใครที่อยากแบบมีสไตล์แบบเกาหลีหรือว่าทรีทเมนต์ที่แบบว่า
อืม
บำรุงผมได้แบบมีคุณภาพนะครับผมก็มาที่ร้าน Prestige Hair ได้เลยครับผมแล้วก็มีการบริการ service ได้ดูแลแบบได้คุณภาพมากๆครับฝากด้วยครับ
อืมครับ
<laughs> ครับ
อัปเดตงานเราสองคนหน่อยค่ะ
ครับ
มีอะไรกันบ้างเอ่ยเมื่อวานมีเห็นมีนุนิวมี spoil ไปแล้ว
อ๋อ spoil นิดหน่อยครับก็ เมื่อวานก็มีพูดถึงนิ่งเฮียภาคพิเศษด้วยครับว่าวันนี้ก็พูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับก็เดี๋ยวคาดว่าหลังจากที่เป็นfan meeting คอนเสิร์ตเฮียเราก็จะเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วครับใช่สำหรับนิ่งเฮียภาคพิเศษครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนาบทครับกำลังปรับปรุงบทอยู่ครับก็เนื้อหาในเรื่องตอนภาคพิเศษเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนแปลงจาก ภาคพิเศษตรงด้านหลังในนิยายด้วยครับอาจจะไม่ได้เหมือนกัน100%ครับอืม
ใช่เพื่อเพิ่มอรรถ
ใช่จะ
รสในการ
อร่อยขึ้น
เปลี่ยนแปลงจากแบบวิ่งวิบาก เข้าวิบากกระโดด
อันนี้เริ่มเชื่อแล้วนะสิ
โลดโหน
อันนี้อันเนี้ย <chuckles> เฮีย <laughs> หนูเกื้อกับเฮียไม่วิบากไม่ได้นะ
ก็มันพูดมาเองไม่รู้นะ พาทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าไปเดทไงไปเดทที่แบบว่าวิบาก
แบบวิบาก เดี๋ยวทุกคนก็เชื่อหรอกครับ
อันนี้พูดเล่นครับอันนี้พูดเล่น
<chuckles> เราเล่นครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไม่ว่าจะเป็นเฮเรนูเกอร์แล้วก็ติวเตอร์ยิมแมกนัทครับผม
ภาคพิเศษนี่คือจะมีกี่
อืมครับ
EP อะคะ
อุ๊บอุ๊บ
ก็ อุ๊ปส์ครับ
แอบรู้มาแล้วแต่
แต่ว่า
ก็เลยจะบอกวันนี้แหละ
วันนี้ <laughs>
หลอกถามมาก
เอลมี่ถามด้วยครับ
ก็
ก็มีหลายอยู่ครับ
พอใจผม เรารู้สึกว่าเราชอบ
อืม อืม
ทุกคนถ้าเราชอบทุกคนต้องชอบแน่ว่า <laughs> เดี๋ยวเราดูก็รู้ spoil พูดไงดีอ่ะ
ครับจริงๆเราก็ชอบทุกอย่างที่เป็นนิ่งเฮียแหละครับเมื่อกี้ว่าทุกคนก็ชอบเหมือนกัน
ใช่มีหลาย EP ครับ
มีหลายตอนครับ
18
มีหลาย EP
โอ้โหเยอะกว่าภาคหลักอีกนะเฮีย <chuckles>
เยอะกว่าภาคหลัก
Plan เหรอครับ
วางแผนไว้เมื่อไหร่คะว่าแบบจะมีเวิร์กช็อปเมื่อไหร่จะเข้ากองเมื่อ
โอ้ย
อืม
ไหร่หรือว่าแผนฉายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็
จริงๆที่คุยกับพี่ออฟผู้กำกับของเราก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยหรือว่า ผ่าน process ทุกอย่างแล้วก็น่าจะปีนี้เนาะ
อืมใช่ครับ
ภายในปีนี้อาจจะปลายปีครับผม
อืม
ปลายปี2023
ปีอันนั้นปีหน้าครับ
อ๋อพี่เน่า 2022
<chuckles> ปีละ 22ครับ
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ปีนี้ครับภายในปีนี้ครับ <chuckles>
ปีนี้ครับปีนี้จริงๆเมื่อกี้พูดเล่นนะฮะ สอง
ใช่ครับ
แสดงว่าเรานี่คือไม่มีพักกันเลยนะงานยาวแน่นมาก
อืมก็มีเรื่อยๆแหละครับ
<laughs> มีมากแต่กว่าแต่ก่อนครับ
<chuckles>
<laughs> ครับผม
อ่ะอัปเดตงานนิวหน่อยสิ spoil มาเมื่อวานยังไงเอ่ย
อ๋อ อืม
หูพระเอกเลยเหรอ
ฮะโอ้ ยังไม่ได้พูดเลยเฮียพูดเมื่อวานครับ
อ๋อ แอบไปอ่านทวิตมายังไม่ได้คุยกับน้องเหมือนกั่น
ใช เมื่อวานได้ ได้แอบ spoil ไปแล้วครับก็จริงๆก็ตอนนี้สามารถ spoil ได้แค่เท่าที่เมื่อวาน spoil ไปครับ <chuckles>
ได้เดี๋ยวเฮีย spoil เองครับก็เรื่องมีอยู่ว่า
ว่า อา <laughs> ไม่ได้ไม่เอาดูครับก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นซีรีส์นอกค่ายที่ผมได้เล่นเรื่องแรกเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ผมได้เป็นพระเอกด้วยครับแล้วก็ ติวเตอร์ก็ได้มาเล่นเรื่องนี้เหมือนกันครับรู้สึกว่าแบบ
อ๋อสรุปว่าติวเตอร์เล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับติวเตอร์เล่นด้วย
ฝากถามผู้จัดหน่อยว่ามี นักแสดงขาดไหม
เฮียจะเล่นด้วยเหรอครับ
เล่น
ได้เลยครับก็ถ้าสนใจนะครับนี่เลยครับ
<laughs> ฝากให้เฮียเหรอครับผม
<chuckles> ใช่ครับ
ฝากหนูด้วยครับ
อันนี้คือมีคุยบทหรือว่ามีแผนเริ่มอะไรยังไงคะพี่นิว
อืม อ๋อก็ตอนนี้บทอาจจะยังไม่ได้เห็นเท่าไรครับก็คิดว่าจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ครับประมาณช่วงตุลาครับแล้วก็หลังจากนี้อีกไม่นานก็จะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วล่ะครับเพราะว่าต้องเตรียมตัวแล้วอีกไม่นานก็จะเริ่มถ่ายแล้วครับ
พี่ซีเป็นไงบ้างคะเซอร์ไพรส์ไหมตื่นเต้นแทนน้องไหมเรื่องนี้
โอ้
มีคู่แข่งแล้วนะพระเอกมีคู่แข่ง
คู่ ใครคู่แข่งผมฮะ
เออมีพระเอกคู่แข่งแล้วนะ
พระเอกคู่แข่งแล้ว <laughs> โอ๊ยแต่ก็ใช่อยู่นะครับ
<laughs> นี่ตลกเดีย ยอมยอมยอมครับยอมยอมน้องคนหนึ่งจริงๆดีใจครับดีใจเราได้มีโอกาสได้ต่อบทกับน้องแล้วรู้สึกว่า character เนี่ยมัน มีอะไรบางอย่างที่รู้สึกมีความที่ ออกมาเปล่งประกายออกจากตัวน้องได้ด้วย character นะครับผมก็ยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
อยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงใช่ เราดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแอบลุ้นแทนเหมือนกันก็รู้สึกว่ายินดีกับการ เรารู้สึกยินดีกับการเติบโตน้องแบบจริงๆเป็นการเติบโตที่เร็วมากเลยนะมัน ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวก็
อืม
เขาว่าเรียนรู้กันไปเรียนรู้กันไปเรื่อยๆการทำงานกับคนอื่นหรืออะไรก็สนุกสนุก
อืม
enjoy
ครับ
ชวนคนอื่นกินด้วยในกอง
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ <chuckles> ขอบคุณครับเฮีย
ใจมาเต็มแล้ว
อ่ะว่าอีกแล้วอย่าว่า
อ้าวก็
ว่า
อืม
โอเค
ก็
ครับ
ค่ะฝากเลยค่ะฝากผลงานของเราทั้งคู่
เฮียบอกว่าสู้ๆ
อืม
ครับ ผลงานของเราทั้งคู่อ๋อก็อย่างนิ่งเฮียวพิเศษก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เรื่อง fan meeting คู่นะครับก็ตอนแรกคิดว่าจะมีประมาณปลายปีนี้ครับแต่ว่า ดูจากคิวงานก็อาจจะไม่ปลายปีนี้ก็ประมาณต้นปีหน้าครับใช่ครับก็ยังไงก็มีแน่นอนครับทุกคนก็รอด้วยนะครับ
ต้นปีหน้า ครับผมแล้วก็ฝากนิ่งเฮียภาคพิเศษด้วยนะครับเร็วๆนี้รับรองว่ามีหลายตอนแน่ๆมาดูว่าเนื้อเรื่องของแต่ละคู่ของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ ฝาก ซีมีโชว์ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้
อืม
บัตรขายหมดแล้วเย
เย้
หมดเร็วกว่าที่คิดขอบคุณทุกคนที่
้ โอ้โฮ
support มากๆนะครับผมตอนนี้ก็มีบัตรออนไลน์อยู่นะครับผมก็มาดูกันเยอะนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันรับรองว่าครบรสแน่นอนเป็นครั้งแรก ที่เราตั้งใจนำเสนอแล้วก็นำโชว์แบบ พูดแล้วกดดัน
อืม
<laughs> นำโชว์จริงๆก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ฝาก Club Friday ด้วยเหมือนกันครับผมปีเอ้ยไม่ใช่ปีสิ <laughs> เดือนหน้านะครับผมก็จะเริ่มถ่ายแล้วเหมือนกันหลังคอนเสิร์ตนะครับผมก็ฝากด้วยครับตอนรัก7ปีครับผม
อืม ใช่ครับแล้วก็ยังมีเรื่อง fan meeting ที่เกาหลีด้วยครับก็ได้ข่าวมาว่า hall ใหญ่มากๆเลยครับประมาณแบบเป็นพันที่นั่งเลย <laughs> คิดว่าบัตรน่าจะขายหมดยากพอสมควรครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวก็ได้ครับหรือว่านั่นแหละครับไปเที่ยวก็แวะไปดูพวกเราได้นะครับหรือว่าจะไปหาเราที่นู่นก็ได้ครับอยากให้ทุกคนไปด้วย
ใช่โซนโซน โซนโซนซันชายนานานุไปได้ทุกคนเลยนะครับผมถือว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอพวกเราที่นู่นด้วยนะครับผม
ใช่ครับ เห็นไหมครับยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว
แล้วก็
เพราะงั้นต้องไปนะครับ
คุ้มครับผม จริงๆเหมือนตารางเริ่มมาแล้วเนาะเหมือนว่าอาจจะไป
<laughs> อืม
เราไปเกาหลีก่อนใช่ไหมเกาหลีญี่ปุ่นก่อนนะ
อ้อใช่ครับคิดว่าประมาณเดือนตุลาเราจะอยู่ที่ต่างประเทศประมาณแบบ
ก็ เกาหลีก่อน ยาวฮะ ยาวๆเลย
ประมาณเกือบๆ 20วันเลยครับเพราะว่าไปเกาหลีแล้วก็ไปญี่ปุ่นต่อเลย
ยาวมาก <laughs> กำลังคิดอยู่เอาเสื้อผ้าไปไงหนูเอาไปซื้อหน้างาน
เออเราจัดกระเป๋ายากอยู่นะครับ
กลับด้านใส่
ไปเกือบเดือนเนี่ยโอ้กับไม่ได้ <laughs> ไม่ซื้อ
ซักมือ ครับผมก็เดี๋ยวรอกันครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราดูมันดีทุกคนและฝากดูมันดีทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ